อ่ะสามารถเอาอันนั้นมาดู
เอายัง
แบ่งกระถั่วเหลือง เฮ็ดข้าวต้มผัด
โอ้ โอเคโอเค
เอานี่ กินได้กินไม่ได้มันมึงได้
ข้าวแล้วก็สมกันมันจะแซ่บ
เออ มีของหลายอย่าง อันนี้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเถอะ
อืม
อันนี้พี่เปเอามาให้
โอเค
นะทุกคน
ของเอ้ยเอากลับคือ
อันนี้คือต่อพี่เปเอามานะทุกคน
ล้างเด้อ
อ่า
ค่อยๆเบาๆจะสวย
เออ จะเตรียมทำอาหารแล้วก็ใส่ข้าวห่อตอนเย็นด้วย และทำไปวัดพรุ่งนี้ด้วย ถวายพระนะทุกคนนะ
อ่าโอเค
เอามาหลายเดือน
เรียบร้อยอันนี้เราถือว่าได้ได้หลาย
อันนี้ยังแต่เช้าอยู่นะทุกคน ตอนนี้หกนาฬิกาพี่เปรีบเอามาให้แต่เช้า
เออ
หน้าที่ของวันนะ ผ่ามะพร้าวเพื่อทำขนมกัน อันนี้เพิ่งผ่าส้มโอเสร็จ ส้มโอก็เอาจากต้นของเรานะทุกคน เอาจากต้นนี้ เมื่อเช้าเอาเอาจากตัวนี้นะทุกคน เพิ่งเก็บไปนี่ ลูกโตโตโอที่วันพูดนะ ตัวนี้ อันนี้กำลังเตรียมเครื่องใส่ข้าวห่อตอนเย็นนะทุกคน แต่ว่า เครื่องมันยังไม่ครบนะ เดี๋ยวตอนเย็นจะเห็นอีกทีนึง อันนี้ยังตอนเช้าอยู่แล้วตอนนี้ฝนก็จะตกด้วย แล้วก็ต้นอ้อยเราก็มี ก็เอาของเรานี่แหละที่เรามีนะทุกคนนะ แล้วก็นี่แหละผลไม้รากไม้แถวนี้ที่แม่ปลูก เราก็จะเก็บพวกนี้แหละที่ใส่ข้าวห่อนะทุกคน โอเค อันนี้คือ มันแก้วนะทุกคนบ้านเราเรียก อันนี้ก็ต้องได้นึ่งก่อน ถ้าจะใส่ข้าวต้มก็ต้องไอ้นั่นก่อน ตอนนี้มันมืดนะทุกคนไม่สว่างนะ เพราะว่าฝนกำลังจะมา นี่ เป็นสีชมพูที่วันว่า อันนี้ก็จากต้นของพวกวันเองนะคะ คนวันนี้ตอนเย็น ขึ้นสิบสามค่ำนะทุกคน พวกเราก็พร้อมเตรียมเครื่องทำข้าวห่อแล้วนะทุกคน อุปกรณ์ก็มีผลหมากรากไม้นะทุกคน ตอนนี้พี่สาวกำลังลำเลียง เราจะทำทั้งหมดเก้าชิ้น เพราะว่าเราจะทำเก้าห่อ ก็คือห่ออย่างละชิ้นนะทุกคน แต่ว่าวันขอเป็นสิบเอ็ดนะ เพราะว่าวันอยากเอาไปให้ เก้า เก้าอัน วันจะเอาเข้าไปใส่บาตรนะทุกคนในวัด แต่ว่า อีกสอง สองห่อวันจะขอเอาไว้นอกวัดนะทุกคน เผื่อ มันเป็นความเชื่อว่าสัมภเวสีที่เขาไม่มีญาติมาเขาก็หิวนะทุกคน มีผลไม้
โอ้ยอันนี้พอมันนะก็มัน
มีผลไม้ทุกคน มีอาหาร อันนี้ตำมะละกอนะ แล้วก็มีขนมที่เราทำกัน อุ้ย แล้วก็ยังมีข้าวต้มมัดนะทุกคน
อันนี้มึงเฮ็ดแล้วระบอนี่
มีปิ้งกบ มีปิ้งปลาแห้ง แล้วก็มีปิ้งปลา แล้วก็มีผักนะทุกคน
กูบ่ได้เห็นมี
ลิ้นฟ้าที่เผาสุกแล้วนะทุกคนนึ่งนึ่งมันแก้วอยู่ในตู้เย็นแม่
บ่มีเรื่องเดียวบ่
แล้วมัน
ก็มีผลไม้หลายอย่างที่เรากำลังเตรียมนะทุกคน อ่า แล้วก็ข้าวต้มมัดนะทุกคน แต่ว่ามีเพื่อนบ้านเอามาให้อีกเยอะแยะเลยนะทุกคน ทุกอย่างตรงนี้ ทุกอย่างตรงนี้มีของที่เราหามาซื้อมาแล้วก็เพื่อนบ้านเอามาให้ด้วย รวบรวมกันจะได้เยอะเพราะว่าทำบุญนะทุกคน อุปกรณ์ตองนะคะ ทำข้าวห่อก็มี อันนี้มันจะเป็นใบใหญ่ เราทำทั้งหมดจริงๆเราทำเก้านะทุกคน แต่อันนี้วันทำเป็นสิบเอ็ดอย่างที่วันว่า แล้วก็มี
นี่อันนั้นนะ
มันแก้ว
เดี๋ยวเอาไว้ตั้งหากสักก่อนเธอยังมีอันนั้น
ขนาดนี้นะทุกคน นะทุกคนแบบนี้ อันนี้เราจะใส่ คำคำมะก็ยาแต่ก่อนที่เขาใช้เคี้ยวกันนะทุกคนส่วนอันนี้ใส่อาหาร
อย่างละสอง
มีตัดแบบนี้เป็นชิ้นเล็กนะทุกคน อันนี้ก็สิบเอ็ดอันเหมือนกันเขาเรียกว่าพาข้าวนะทุกคน
เอาอย่างละหน่วยละเนาะ
เราก็เตรียมไว้
สองสาม
ตอนนี้พี่สาวก็กำลังเตรียมอยู่ เตรียมเครื่องที่เราจะทำกัน คนนะ เราก็เตรียมไว้
สองสาม
ตอนนี้พี่สาวก็กำลังเตรียมอยู่ เตรียมเครื่องที่เราจะทำกัน
ก็ลาวอยู่
ทางด้านโน้นพี่ก็เตรียมนะทุกคน ส่วนทางด้านนี้วันกับแม่ปึ๊บ เราก็เตรียมคำมะคำภูคำมะก็ยาบอกภาษาอีสานเรียกคำมะก็ยา ภาษาไทยวันไม่รู้ <laughs> ว่าเขาเรียกว่าอะไร ไว้เคี้ยวสำหรับคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะทุกคน อันนี้คือยาเส้น
แปด
นะทุกคน เห็นชัดไหมนี่มันคือยาเส้น
มาก็มาตัวอย่าง
เหมือนกับเราทำให้คนสมัยโบราณเลยนะทุกคน ก็มาเจอกันตอนวันทำเสร็จนะ
ตะเยอะครับ
อยากกินถึงป่ามัน
นี่น้ำยาย
เรานี่ตัวน้อยน้อยๆเลย
ตองน้อยเบลอเบลอ
ใน
อ่าบึดพะเดิงพะดามึงเพราะว่าเฮ้ยกู โห พ่ออีเมอืมทำไมบึดเดี๋ยว บ่ได้เราอึดใหม่ทางหา เอ้ย เอามาไม่ตัวนะ มันจะเรียกตัวไปอีโผเลยที่งาม อย่ามาวุ่นวายกับ
ก็เสร็จแล้วนะทุกคน ข้าวห่อประดับดินรอบแรกครบสิบเอ็ดอันนะทุกคน
มึงก็มันมีถุงในมึงก็เก็บใหญ่
ก็มีพี่ๆมาช่วยนะทุกคน
ห่อมันอยู่ได้
แล้วก็คุณแม่แล้วก็หลานมาช่วยเสร็จแล้ว
มี อ้าวแต่กูได้สสูใจไม่ถุงใหญ่อยู่บ่จันไปหาถุงใหญ่มาดู
สำหรับค่ำคืนนี้ก็ เราจะจากลากันด้วยข้าวห่อนะทุกคนนะ
ไปหามึงดู
พรุ่งนี้เจอกัน วันจะไปทำบุญที่วัดก็จะทำ อี พี หน้ามาให้ดู ก็ก่อนจากกันวันก็ขอฝากช่องวันดีพาป่วงนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้วันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ